5 ราศียิ้มรับความสำเร็จดวงดียาวทำอะไรก็เฮงปังสมใจหมาย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 1. ราศีเมษชาวราศีเมษดวงชะตาดีเหมือนฟ้าหลังฝนมีความสุขสมหวังมาเยือนในชีวิตแล้วโดยเฉพาะเรื่องงานมีโอกาสเจริญก้าวหน้าสมใจในเรื่องงานไกลเกินฝันช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีหน่วงๆเพราะเจอปัญหาเยอะแต่ตอนนี้อุปสรรคปัญหาจะลดลงส่วนเรื่องของการเงินนั้นชาวราศีเมษถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีเรื่องเงินทองถ้ายิ่งค้าขายยิ่งดีเพราะจะมีกำไรจากการขายมากขึ้น 2. ราศีธนูดวงชะตาโดยรวมถือว่าดีขึ้นมากเพราะดวงมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหากคุณทำการค้าขายก็จะมีโอกาสสมหวังแต่จะเหนื่อยหน่อยเพราะมีลูกค้าเข้ามาจนคุณรับออเดอร์แทบไม่ทันในด้านของการเงินของชาวราศีธนูถือว่าดีขั้นสุดเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ดวงขึ้นพอหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะทุกอย่าง 3. ราศีมีนหลังจากนี้ชาวราศีมีนเหมือนจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งการขยับขยายจะเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นหากใครท้อแท้ก็ขอให้ตั้งต้นรีสตาร์ทใหม่อีกครั้งเพราะต่อจากนี้ไปชีวิตจะดีขึ้นแต่ชีวิตจะวุ่นวายกับหลายเรื่องจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไขในเรื่องการเงินของชาวราศีมีนจะมีโอกาสรวยขึ้นฐานะดีขึ้นจะมีโอกาสได้จากการค้าขายมาก 4. ราศีเมถุนชาวราศีเมถุนถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมีโอกาสสมหวังดั่งใจในสิ่งที่ปรารถนามากขึ้นนอกจากนี้ราศีเมถุนจะมีการเปลี่ยนแปลงกำลังมาเยือนไม่ว่าจะเปลี่ยนการโยกย้ายหรือเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ในองค์กรคุณจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของเงินทองสมกับที่เหน็ดเหนื่อยมานานหากวางแผนเก็บเงินให้ดีงานนี้มีลุ้นรวยขึ้นได้ 5. ราศีสิงห์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์โดดเด่นมากโดยเฉพาะในเรื่องการงานจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสมความตั้งใจเพราะดวงมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งหรือการโยกย้ายไปทำในตำแหน่งอื่นๆเรียกได้ว่าหลังจากนี้ชะตาจะดีขึ้นมากเพราะดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์รับทรัพย์ฐานะทางการเงินจะขยับไปอีกขั้น หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ